สวัสดีครับผม Tanum Channel ครับผมเนาะ วันนี้นะครับเป็นวันหยุดเนาะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลตรุษจีนนะครับผมเนาะ ก็สำหรับ ใครมีเชื้อสายจีนนะครับผมเนาะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ มีความเจริญนะครับผมซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับผมเนาะสำหรับคนที่มี เชื้อสายยวนนะครับ แล้วก็เวียดนามนะครับ ผมอวยพรไม่เป็นนะครับผม <laughs> เนาะเอาเป็น ภาษาไทยละกันนะครับผมเนาะ วันนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะ เป็นวันอาทิตย์นะครับผม เนาะซึ่งเป็นวันพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะวันนี้จะพาไปดู โครงสร้างของแผงโซลาร์เซลล์แล้วกันนะครับ ที่ผมต่อเติมออกมาใหม่นะครับ เพื่อจะรองรับแผงอีกประมาณสัก 8 แผงนะครับผมเนาะก็คือรองงบอยู่แต่ว่าผมทำต่อเติม ออกมาจาก ตัวเดิมนะครับ โครงสร้างตัวเดิมนะครับ ต่อเติมออกมานะครับ ยื่นออกมานะครับ เดี๋ยวมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ผมว่า ลักษณะที่ผมทำเป็นโครงสร้างเนี่ยมันจะมีมาตรฐานมากน้อยแค่ไหนนะเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นสระนะครับสระเนาะ นี่นะครับ ตรงที่ผมต่อเติมมาใหม่นะตรงนี้นะครับ จะต่อแง่งออกมาตรงนี้นะครับนี่นะครับ อันนี้คือจะเป็นเสาเดิมนะ ตรงนี้จะเป็นเสาเดิมนะครับทำขวางทำ ออกไปในลักษณะนี้นะครับ ตามทางเดินตาม คูสระน้อยผมนะครับนี่นะครับมาทำเป็นเสาเสานี้คือผมทำเป็นมาตรฐานเลยนะ3x3นะครับ ตัวนี้นะ นี่นะครับ เสากาวไนนะ3x3นะครับ3นิ้วคูณ3นิ้วนะ นี่นะครับเป็นเสานะหนา1น่าจะ 1.8 นะครับ ทำเป็นหนาเลยนะครับ โครงสร้างก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ เวลาโยกนะเดี๋ยวผมจะโยกให้ดูนะครับ ไม่ขยับเลยนะ ต่อให้ลมพายุมานะครับ ลมพายุมา ก็ไม่ขยับนะครับ ผมเพราะว่าของผมนี่อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาเลยนะครับ เสี่ยงต่อการพายุหมุน ลมหกกุดบ้านเฮานั่นแหละครับ ผมเนาะกะมันเกิดหลายรอบแล้วนะครับ ผมมันเกิดแถวนี้ละนะครับแถวนี้ละนะครับ มาก็เข้ามาตรงแผงตรงไรผมมันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะก็แผงก็แข็งแรงดีนะครับ ก็เลยต่อออกมาตรงนี้นะนี่ครับ ต่อโครงสร้างออกมาตรงนี้นะที่ทำมันปีกออกมาตรงนี้นะครับนี่ นะครับ มันจะใส่ได้ประมาณสัก 4-5 แผงนี่แหละนะนี่นะครับ มันก็จะกินออกไปทางสระนี่นะครับ อันนี้คือสระนะ นี่ครับ มันก็จะกินออกไปนะนี่นะครับ นี่นะทำยาวมานี่เลยนะครับ ผม อาจจะย้อนแสงนะ นี่ครับทำยาวมาถึงนี่เลยนะครับจนสุดเลยจนสุดแผ่นเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สำหรับนะครับใครที่ยัง ลังเลอยู่นะครับ โครงสร้างของแผงโซลาร์เซลล์ก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับ คือผมทำมันก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะก็ใหญ่ๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะ คือผมจะเพิ่มแผงเรื่อยๆนะจะเพิ่มแผง ออกมาเรื่อยๆตรงหลังคาก็มีนะครับ ตรงหลังคาก็มีนะ4-5 แผ่นนะครับ ตรงหลังคานู้นนะ ที่ว่าผมจะทำออฟฟิศนะ ตอนนี้คือรองบประมาณอยู่นะครับ เดี๋ยวรอกู้เงินนะครับ มาทำออฟฟิศให้เสร็จนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ต่อมาอีกนะครับ มันจะได้อยู่ประมาณ สัก 4-5 แผ่นนะครับ แล้วโครงการผมนะครับ ว่าจะต่อปีกออกมาฝั่งนี้อีกนะครับ ผมให้มันได้สัก ให้มันได้30 แผ่นนะครับ ผมเนาะ นี่นะครับ ต่อมาอีกนะ เพราะว่าผมจะ พยายามจะไม่ใช้ไฟหลวงเลยนะครับ ผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นสระน้อยนะ ในสระนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะใช้ให้มันเป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ ก็ต่อมานะ นี่นะครับเหล็กก็ใช้แบบ เหล็กที่เหลือจากโครงสร้างตัวนี้แหละนะครับ ที่ผมคำนวณเอาไว้นะ มันก็เหลือประมาณนี้นะครับ ก็ทำเป็นต่อมาแบบนี้นะก็จ้างช่างเขามาทำให้เชื่อมให้นะครับ นี่นะก็จะประมาณนี้นะครับ ผมเนาะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกมุมหนึ่งแล้วกันนะ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ นี่นะครับ ผมเนาะก็ต่อมานะครับนี่ครับ ต่อมานี่นะครับ โครงสร้างออกมานี่นะครับจนสุดนี่เลยนะครับนี่ครับสุดนี่นะ ก็จะได้อยู่สักประมาณ สัก 4-5 แผงน่าจะได้นะแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆถ้าเพิ่มมาอีกผมก็จะเอาขึ้นหลังคาอีกสัก 4-5 แผงก็น่าจะได้อยู่นะ ก็คือเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในอนาคตก็จะ รับแผงมาขายด้วยนะครับผมในอนาคตนะครับผมก็คิดไว้อยู่นะครับเพราะว่า ในพื้นที่นะครับพวกญาติพี่น้องหรือคนที่อยู่ในละแวกนี้นะครับเขาก็ไม่ดูงานผมนะเขาก็มาดูเขามาเห็นแล้วเขาก็ชอบนะครับ เนาะต้องการใช้แบบน้ำประปาไอ้น้ำบาดาลนะอยู่แถวนี้เขาจะใช้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยสูบน้ำบาดาลก็ส่วนมากนะใช้ปั๊ม submerse นะครับเพราะว่า ของผมนี่ก็ขายไปสัก2ชุดแล้วนะครับส่วนมากผมก็ทำให้พี่น้องผมนะ ผมยังไม่ได้ทำให้คนอื่นแบบเป็นทางการนะครับผมไม่ได้รีวิวเอาไว้นะครับผมเพราะว่าขายไปสัก2ชุดแล้วนะครับน้ำ เขาเรียกว่าอะไรนะ submerse เนาะ submerse นะครับปั๊มน้ำ submerse ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์นะมันประหยัดนะครับมันประหยัดดีนะซื้อครั้งเดียวก็คุ้มเลยนะครับเนาะส่วนมากเขาก็จะสูบจากปั๊มบาดาลนะครับสูบขึ้นมาแล้วก็ใส่ที่ไร่ที่นานะครับเนาะ นี่นะครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับก็ให้มาดูโครงสร้างที่ผมต่อเติมออกมานะครับผมเพื่อรองรับแผงอีกประมาณสัก 4-5 แผงนี้นะครับผมเนาะเพราะว่าถามว่าพื้นที่ผมเยอะไหมก็เยอะนะ แต่ว่าผมจะใช้ทำอย่างอื่นนะ จริงๆพื้นที่มันก็มีเยอะนะครับนี่ครับเยอะเยอะนะ ออกไปทางนู้นก็ได้นะครับแต่ว่าทำไมผมถึงมากระจุกอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่ามัน ตรงนี้มันสะดวกและมันใกล้ออฟฟิศผมนะครับ เพราะว่าต่อไปก็จะทำเป็นห้อง control ห้องอะไรด้วยนะครับ มันจะได้ใกล้ๆนะครับ ถ้าเดินสายไกลเนี่ยมันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ มันจะเปลืองสายด้วย แล้วก็แรงดันมันก็จะลดด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งไกลนะครับ ผมเนาะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ นี่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจที่ถามกันมานะ ว่าตอนนี้แผงผมมีเท่าไหร่นะครับ ก็ยังมีเท่าเดิมอยู่นะ ประมาณสัก 20 กว่าแผงนี่แหละนะครับ ผมเนาะจะเพิ่มไปอีกสัก 10 แผงนะ ให้มันเป็นสัก 30 แผงก็พอนะครับ ผมเนาะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ ทำไปทำมาก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนสร้างโครงสร้างขึ้นนะครับ ผมสร้างโครงสร้าง นี่นะครับออฟฟิศผมยังไม่เสร็จเลยนะครับ แต่ว่ามาทำโครงสร้างนี้ก่อนนะ นี่นะครับ ก็เลย กลายเป็นไม่เสร็จเลยนะครับ ผม <laughs> นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ติดตาม Tanum นะครับ ติดตามผลงานติดตาม นะครับ การรีวิวต่างๆนะ บางทีมันอาจจะ มีถูกมีผิดบ้างเนาะเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งว่าผมละกันเนาะอันไหนถูกอันไหนผิดก็ อย่าอันไหนผิดก็อย่าไปใช้งานนะอันไหนถูกก็เอาไปต่อยอดได้นะครับ ผม คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็มาแค่มารีวิวแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ